ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ท่านด้วยนะครับ จะมาเล่นเกมเศรษฐีกัน จะมาแข่ง เปิดหรือยังโอเค เดี๋ยวให้ดูชื่อนางก่อนผมกาก อันนี้อะไร เล่มซึ่งมิตอรี่ เนี่ยแบบแปลนแล้วก็ นักแข่งยังไม่รับเกรดแล้วยังไม่บวก แล้วก็แหวน เริ่มสไนเปอร์เช่นเดิม นี่คอมไปไหมไม่ต้องหรอก ไป ลองเล่นแบบทีมมากกว่าเผื่อมีคนเข้ามา ก็ถ้าเน็ตไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับเน็ตมัน สัญญาณมันจุดอับสัญญาณ อ่ะ อ้าวมาแล้ว รับ โอเค อ่ะเราเกมมันแล้วกัน เจอไหมอ้าว เจอแล้ว เจอยุนอาชุดว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวขอลบนี้ก่อนเกะกะตามาก หนึ่งคน ที่เราเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามก็เห็นเราเป็นอย่างนี้นะครับไม่เห็นรูป แต่ถ้าฝ่ายเดียวกันก็จะเห็น คนหนึ่งคนหนึ่งเร็วๆคนหนึ่ง สาธุคนเดียวคนเดียวในกาอยู่ อย่าออกไป หัวร้อนแล้วเนี่ย เร็วดิ ห้า กูเครียดจริงๆเลย What the อันเดียวก็ได้แพ้ช่างมันครับไม่เป็นไร เราไม่เครียดพรุ่งนี้ผมก็ไปเรียนแล้ว ก็อย่างนี้ไม่ค่อยได้คลิปก็ขออภัยนะครับ หลุมดำแปนบิน นักแข่ง เบิ้ล8 เอาสองหลังก่อนแล้วกัน โอเค เจ๋งเป้ง เดี๋ยวเอานี้ก่อนดีกว่า7ไม่ถึงครับ โอ้สวยงามมากสวยงาม ไปแล้วกัน ก็เราก็มีมารยาทกับเขามั่งเราก็ต้องสวัสดี อึ้งครับอึ้ง แล้วคะแนนเขาก็โอ้โห400,000ติดแปน ไม่ติดครับ เป็นไปได้ยังไง บวก2%นี่เปอร์เซ็นต์นี่ออกเยอะ เอาละเอาละละเอาละ โอเคก่อนละกัน7 What the อย่า7อย่า7อันนี้9นี่หว่า2 4 6 8 10 2นี่เท่าไหร่อ่ะ10ช่อง ได้ไม่เป็นไร โหดได้โหดไปโหดได้โหดไป อะไรอ่ะ อ๋อ เกียร์เกาะครับสถานการณ์แบบนี้รู้เรื่อง รู้ครับแบบนี้ อ๋อมันจะบิน ใช่ไหม3ช่อง เส้น10ติดเกดิก ติดนะ โอเค เราจะไปกันเกาะกันสักหน่อยมันเบิ้ล2ไม่ได้แล้วแหละมัน1 2จะคิดตั้ง27แล้วแป๊บ โอ้ โอเค บิน บินก็ไม่ได้บินหรอก อ้าว ไม่ติดไม่ติดอย่าติดอย่าติดครับขอร้อง อย่าติดอย่าติดเน็ตเน็ตอย่าไปเน็ตเน็ต โอเค ชั้น2ได้อยู่ได้อยู่ เขาก็พยายามจะเล่นคูณ2ซะแล้ว แล้วก็ต้องไปนอน ได้ไหมน้องเบิ้ล10อีกแล้วครับ ทอยไม่ถึงสักที คูณ4ก็คูณ12ไป 16,000 ผมอยากได้มากเลยแบบนี้ ผม อันนี้แค่เท่าไหร่นะ 46% นะ 47 7อ่าน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวบั๊กป่ะนะ เฮ้ย เฮ้ย บั๊กป่ะ เฮ้ย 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 บั๊กครับ บั๊ก What the fuck เฮ้ย เฮ้ย บั๊กป่ะเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god ไม่ได้ไง งงเลย นี่ก็ไหล เอ้ย ดีดีดี บิน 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 เน็ต เน็ต ใจเย็น โอเค ไม่บินครับ เบิ้ลได้ไงวะ เนี่ยบั๊กครับเนี่ย เมื่อกี้นี่บั๊กเลย ไหลมาแล้วสร้างได้ไง โอ้โห เดี๋ยวผมแจ้งเกมแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว นะ ไม่ไหลอีก เฮ้ย เดี๋ยวมันบั๊กครับ บั๊กมาก ตอนนี้ โอ้โห ขอแคปก่อนนะครับ บังบั๊กครับ สุดยอด ผมนี่แบบ เจ้ามาก บั๊กชิบหาย ติดขีดด้วย ออกมาได้ไง มันลุงขาววะ ใช่ปะ เป็น2 แพ้เลยเนี่ย ใจเย็น ใจเย็น ติด ตีหน่อย ตีหน่อย เอาละ โอ้โห แพ้ครับ ถอยแม่นจริง แล้วก็บั๊กได้อย่างเงี้ย ไม่รู้มาสร้างได้ไง ก็ขอจบคลิปนะครับ ถ้าอยากผมเล่นอะไรก็ตามนั้นนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ ผมครับ สวัสดีครับ